เริ่มมีการสอบสวนแล้วค่ะ โดยสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปเตรียมพิจารณาบทลงโทษพฤติกรรมของเอาเรลิโอ เดเลาเรนติส ประธานสโมสรนาโปลีข้อหาละเมิดกฎพื้นฐานค่ะ โดยมีรายงานจากสื่ออิตาลีว่าสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่ากำลังพิจารณาเรื่องของเดเลาเรนติสที่เข้าข่ายผิดหลายกระทง หลักๆคือละเมิดกฎพื้นฐานเรื่องการให้สัมภาษณ์สื่ออย่างเป็นทางการค่ะ และเกี่ยวกับประเด็นที่เดเลาเรนติสไม่พอใจการทำหน้าที่ของนักข่าวรายหนึ่งของสกายอิตาเลีย โดยก่อนหน้านี้ในเกมเซเรียอาก็เคยเกิดเหตุการณ์ใกล้เคียงกันนี้มาแล้ว เมื่อประธานสโมสรนาโปลีสั่งแบนทุกคนในทีมไม่ให้สัมภาษณ์สื่อรายหนึ่งค่ะ จนถูกทางเซเรียอาลงโทษปรับเงินสูงถึง หนึ่งแสน ยูโร ซึ่งปัจจุบันค่ะยูฟ่ากำลังพิจารณาข้อหาใหม่ คือข้อหาละเมิดกฎพื้นฐานเรื่องการให้สัมภาษณ์สื่อตามกฎมาตรา สิบเอ็ด บี ของหลักจรรยาบรรณทั่วไปกับทางเดเลาเรนติสที่แสดงอาการเกรี้ยวกราดผลักนักข่าวและช่างภาพก่อนถูกนำตัวเตะออกไปจากสตูดิโอค่ะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างมันเตโอโปลิตาโนกำลังให้สัมภาษณ์ทางช่องสกายอิตาเลีย ต้องมาตามดูกันว่าสุดท้ายแล้วประธานนาโปลีจะโดนลงโทษหนักแค่ไหนค่ะ